หยุดห้าข้อถ้าอยากให้ชีวิต ดีขึ้น ข้อแรก หยุดให้ทุกคนพอใจในตัวของเรา เพราะทุกคนมีความ มีความชอบที่แตกต่างกัน ข้อสองหยุดกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะทุกอย่าง ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ข้อสามหยุดใช้ชีวิตอยู่กับ อดีตที่ผิดพลาด จงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วทำมันให้ดี ที่สุด ข้อสี่หยุดสงสัยในตัวคุณเอง จงเชื่อว่าเรานั้นสามารถทำได้ จงเรียนรู้ในสิ่งที่เรานั้น ต้องการ ข้อห้าหยุดคิดมากไปทุกๆเรื่อง เพราะ เพราะจะทำให้เราเสียสมาธิ เสียสติและเสียใจใน ภายหลัง หยุดห้าข้อถ้าอยากให้ชีวิตเราดียิ่งขึ้น วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะ ดุย สวัสดีค่ะ ดุย